มากับการจัดอันดับ 10 ศิลปินที่ถูกพูดถึงมากที่สุดบนโซเชียลมีเดีย ประจำเดือนพฤศจิกายนลิซ่าและแบล็คพิงค์ติดท็อป 10 ด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูว่าทั้งตัวของลิซ่าและก็วงแบล็คพิงค์ได้อันดับที่เท่าไหร่กันแน่ สวัสดีค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราจะมาเริ่มกันที่ข้อมูลจาก n e s t w e t Quiz นะคะ ที่มีการจัดอันดับ 10 ศิลปิน ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดบนโซเชียลมีเดีย ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะลิซ่าได้อันดับที่ 3 ในการจัดอันดับในครั้งนี้สำหรับวง Blackpink ได้อันดับที่ 6 เรียกได้ว่าติดท็อป 10 นะคะ ทั้งตัวของลิซ่าและก็วง Blackpink สำหรับการจัดอันดับในครั้งนี้นะคะ เป็นการจัดอันดับศิลปินทั้งแบบเดี่ยว และก็กลุ่มจากทั่วโลก แต่ทั้งตัวของลิซ่าและก็ Blackpink ก็ยังติดท็อป 10 ซึ่งลิซ่าและก็วง Blackpink ก็ถูกพูดถึงกันอย่างมากบนโลกโซเชียลมีเดียทำให้ลิซ่านะคะได้อันดับที่ 3 ไปครอง ส่วนวง Blackpink นะคะ ได้อันดับที่ 6 ไปนั่นเอง ยินดีกับทั้ง 4 สาวมากๆนะคะ ที่ติดท็อป 10 ในการจัดอันดับในครั้งนี้ และมาต่อกันที่บรรยากาศก่อนทัวร์คอนเสิร์ตของ Blackpink จะมีขึ้นในวันที่ 19 และก็ 20 พฤศจิกายนนี้ที่Los Angeles สหรัฐอเมริกา ซึ่งล่าสุดก็มีภาพของสถานที่จัดงานคอนเสิร์ตออกมาให้เหล่าแฟนๆ ได้เห็นกันแล้วนะคะ ก่อนที่คอนเสิร์ตจริงจะมีขึ้น ซึ่งแค่บรรยากาศตอนกำลังจัดเตรียมสถานที่ก็สร้างความตื่นเต้นให้กับเหล่าแฟนๆ ที่สหรัฐกันแล้ว ซึ่งถ้าจัดในวันที่ 19 และ 20 พฤศจิกายนตามเวลาท้องถิ่นที่สหรัฐ ถ้ามาเทียบกับไทยนะคะ ก็จะตรงกับวันที่ 20 พฤศจิกายน และก็ 21 พฤศจิกายนนั่นเอง และสำหรับเวลาในการจัดคอนเสิร์ตทั้งสองรอบที่สหรัฐจัดตรงกับเวลาในไทย ตอน 10 โมงเช้าของวันที่ 20 และก็ 21 พฤศจิกายนนี้นะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ทุกคนเราก็มาอัปเดตทั้งข่าวของลิซ่าและก็แบล็คพิงค์แค่นี้นะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ ไปแล้วนะคะ